ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเมด้า วันนี้จะพาเมด้ามาทำกิจกรรมนะคะ ที่เรียกว่า Painting นั่นเองนะคะ วันนี้ออกมาที่ park นะคะ ก็จะพาเมด้ามา Painting เมด้าสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ นี่เดี๋ยวจะโชว์นะคะ อันนี้นะคะ นี่ นี่ อันนี้จะเป็นยูนิคอร์นนะคะ เอาไว้ Painting เนาะ น่าจะเป็นปูนปลาสเตอร์นะคะ อันนี้จะเป็นการ Painting เมด้ากับโมครั้งแรกนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าการ Painting ฝีมือเมด้าจะเป็นยังไงนะคะ เราไปดูข้างในกันเลย เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ เรามาดูอุปกรณ์ข้างในกันก่อนนะ ว่ามีอะไรบ้าง เมด้าดูนะ มีอะไรกันบ้าง ว้าว ข้างในนะคะ เปิดออกมา เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวค่ะ มีอะไรคะอันนี้ What's color? This one is color เดี๋ยวให้มามิโชว์ก่อน นี่นะคะ ก็จะมีสีแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็จะมีพู่กันใช่ไหมคะ ให้มามิดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกแตกค่ะ ไม่ได้แป๊บนึงค่ะ แล้วก็จะมีพู่กันอันนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นผง glitter นะคะ เนี่ย ผง glitter แล้วก็ปูนปลาสเตอร์นะคะ รูปยูนิคอร์น นี่ เดี๋ยวเราจะมาให้เมด้า paint กันเลยนะคะ ไปดูกันเลย นี่นะคะ เมด้าก็ได้เริ่ม
Papa.
เริ่ม paint แล้วนะคะ นี่ โอ้ ไหน paint ยูนิคอร์น paint เลยค่ะ อืม เก่งมากเลย อืม What's this color เมด้า What's this color?
Blue.
Blue, yes. อ๋อ you paint on
The
unicorn head, yeah.
unicorn.
And what what this color?
Yellow.
Yes, correct. Yeah, you have five color. What what this color?
Blue.
White.
White.
What this color?
Purple.
No, this one purple. This one
Pink.
pink. Good girl. อืม เก่งมากเลย What's your favorite color?
Blue.
Blue. Okay. Wow. Look pretty. Ah, you can can paint on unicorn face. Yes, correct. Good girl. อุ้ยอุ้ยเต็มมือเลย ไม่เป็นไรค่ะ paint เลย paint เสร็จเดี๋ยวค่อยไปล้างมือ paint ให้เสร็จก่อนเนาะอาโชอา paint อีกค่ะ paint เลย อืม เก่งมากเลย
Oh wow.
ว้าว ว้าว อื ม ตั้งใจ paint มาก ว้าว so beautiful Meda yeah อืม paint ตรงนี้ด้วยค่ะ paint ตรงนี้ด้วย paint paint ให้ทั่วเลย ใช่ค่ะ อืม เก่งมากเลย
มันไม่หลง
ใช่ เห็นไหม เดี๋ยวเอาไปโชว์ daddy เนาะ เดี๋ยวไปโชว์ daddy เก่งมากเลยค่ะ เอาเลย paint เลย เย้ สวยมากเลย อืม เก่งมากค่ะ ว้าว เมด้าชอบไหมคะ
จะชอบค่ะ
อืม เดี๋ยวมามีพามา paint อีกเอาไหมคะ
ชอบค่ะ
ค่ะ เมด้าว่าระบายสียูนิคอร์นนี่ทำให้เมด้ารู้สึกยังไง ฮะ เมด้ารู้สึกสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
มีความสุขไหมคะ
มีความสุขค่ะ
อืม แล้วอยาก paint อีกไหมคะ
แม่อยากเป็นอีกค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้วเมด้า paint เสร็จแล้วเมด้าจะเอาไปทำอะไรคะ ฮะ ถ้าเมด้า paint เสร็จแล้วเมด้าจะเอายูนิคอร์นอันนี้ไปทำอะไรคะ
เอาไป โชว์แดดดี
อ๋อ ไปโชว์ daddy ใช่ไหมคะ อันนี้เก็บตังค์ได้ด้วยนะ เห็นไหม มันเป็นกระปุกออมสินนะคะเนี่ย เดี๋ยวเมด้า เมด้า put the coin in here. You can save the money in here. Yeah. Okay, mommy give you a, a coin and you can put it in, okay?
เนี่ย
Yeah. อู้เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ายูนิคอร์นของเมด้าหลังจากระบายเสร็จแล้วเนี่ย จะออกมาเป็นยังไง มาลุ้นกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหน โอ้โห แต่สีนี้ได้เลยนะเนี่ย นี่เมด้าก็ paint เสร็จแล้วนะคะ ไหนโชว์หน่อย นี่ paint เสร็จแล้ว ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่า สวยไหมคะ
สีค่ะ
ค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว ตบมือให้ตัวเองหน่อย เย้ เก่งมากเลย
เพชรวิ่ง
เดี๋ยวมามิพาไป play นะ โอเค นี่นะคะ ขั้นตอนเทผง glitter ใส่ยูนิคอร์นนะคะ อืมไหนไหนมามิโชว์มามิทำให้ นี่เทไปแบบนี้ค่ะ นี่ ที่จริงมันต้องใช้พู่กันนะคะ แต่ว่าไม่ยอมใช้พู่กันนะคะ จะเทแบบนี้ อ่า เอาที่หนูสบายใจเลยลูก อืม อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ในการเพ้นท์ อืม
แล้ว
มี glitter เป็นหย่อมๆ
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมคะ โอเค
ชอบ
และนี่นะคะ ผลงานเมด้าก็เสร็จแล้ว เมด้าโชว์หน่อยค่ะ เย้ สวยไหมคะ
ค่ะ
พอใจในผลงานตัวเองไหมคะ
นั่นจะเอง
ชอบ ชอบใช่ไหมคะ แล้วเมด้าจะเอาอันนี้ไปทำอะไรคะ
อันนี้ไป ทุกคน
อ่า put the coin in here โอเค
ทุกคน in here.
อุ้ยสวยมากเลย
ทุกคน in here.
เย้ ชอบใช่ไหมคะอ่ะ
ทุกคน in here.
โอเค เสร็จแล้วเนาะ งั้นเมด้า say bye bye everyone see you next time
ฉันยินดีไป
Bo kiss อืมไปแล้วค่ะ กับผลงานสุดพิเศษของเมด้า